ด็นอื่นๆเนี่ยในวันพรุ่งนี้จะได้มีการหารือ จะได้มีการหาข้อสรุปร่วมกันอีกทีหนึ่ง เราเห็นว่ายังพอมีเวลา แล้วก็ คิดว่าไม่ควรเกินวันพรุ่งนี้ ข้อสรุปที่เป็นแนวทางของคนเสื้อแดง ก็คงจะต้องเรียบร้อย แล้วเราก็จะประกาศเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหมือนกับที่ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะได้แถลงผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านี้ นะครับนปชแดงทั้งแผ่นดิน พยายามอย่างที่สุด ที่จะ ให้การคลี่คลายสถานการณ์นี้ เป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย ไม่ให้มีความรุนแรงใดๆ เกิดขึ้นอีก ไม่ว่าจะกับฝ่ายประชาชน หรือกับฝ่ายเจ้าหน้าที่ แล้วในความพยายามของเรา เราก็ได้แสดงความจริงใจ โดยเริ่มลงมือประชุมหาข้อสรุปในทันทีที่เราเห็นว่า ฝ่ายรัฐบาล ได้แสดงความพร้อม ด้วยการนับหนึ่ง จนเสร็จสิ้น เรียบร้อยแล้ว สำหรับประเด็นนี้เนี่ยคงจะมีข้อแถลง ตามนี้ ส่วนประเด็นอื่นๆก็เชิญคุณจตุพรนะครับเชิญครับ
จากแหล่งข่าวในศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่ง เดิมทีเราก็คาดคิดกันว่าการพิจารณาคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ จะเหมือนกับเกือบยี่สิบพรรค ที่ผ่านมา ในกรณีที่ใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ ของกองทุนพัฒนาพรรคการเมือง พูดง่ายๆว่าผิดวัตถุประสงค์ ของกกต.เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.มีมติยุบไปนั้น ศาลรัฐธรรมนูญ ได้พิจารณายุบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยมีความเห็นที่แตกต่าง ไปจากกกต.แต่กรณีของพรรคประชาธิปัตย์ ที่เราคิดว่าจะมีความระยะเวลาเหมือนดังเช่นกับ สิบเก้าพรรคการเมืองที่ผ่านมานั้น แต่ข่าววงในนั้นไม่ใช่ กรณีที่เกิดขึ้นกับพรรคประชาธิปัตย์ จะเป็นกรณีที่แตกต่างไปจากทุกพรรค นั่นก็คือจะมีการนำสืบ นะครับอย่างยืดเยื้อ ซึ่ง ความน่าจะเป็นนั้น ไม่มีสิ่งยืนยันว่า ระยะเวลา จะเท่ากับทุกพรรคการเมืองที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเงื่อนไขการยุบพรรคประชาธิปัตย์ ก็มีสิ่งที่ พิเศษออกมาในเรื่องระยะเวลาว่าไม่ได้เป็นไปตามทุกพรรคการเมืองที่เกิดขึ้น ประเด็นต่อมาครับ ในบรรยากาศ ที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ แถลงมาตรการการปรองดอง แต่พฤติกรรมของศอฉ พฤติกรรม ของคนในรัฐบาล เป็นพฤติกรรมที่ไม่ได้มี สภาพของการที่จะปรองดอง เช่น นายอิสระสมชัย รัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมนะครับที่มาแทนปลากระป๋องเน่าเนี่ย บอกว่า ในช่วงชุมนุมก็มีเสื้อแดงหลายกลุ่มโทรศัพท์ มาที่ศูนย์ประชาบดีหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ของของกระทรวงพัฒนาสังคมว่าอยากกลับบ้านเช่นเสื้อแดงพังงา บอกว่า มีการจ้างให้มาชุมนุม สองพัน แต่มาอยู่สามอาทิตย์ นะครับได้แค่ สามพัน เลยหลักเลยอยากจะกลับบ้านแต่โดนยึดบัตรประชาชนไว้ และมีอีกหลายกลุ่มโทรมาขอความช่วยเหลือ บอกว่ากลางคืนจะมีการเช็ครายชื่อเหมือนกับนักเรียนกลับก็กลับไม่ได้เพราะมีหัวหน้าคุมอยู่ นี่เป็นการสัมภาษณ์ ของนายอิสระสมชัย ซึ่งเป็นคณะรัฐมนตรีของพรรคประชาธิปัตย์สสอุบลราชธานี และก็เป็นคนร่วมออกพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ที่มีส่วนในการทำให้ประชาชนตายและบาดเจ็บ ผมเรียนว่า สิ่งที่นายอิสระสมชัยพูดนั้นเป็นความเท็จร้อยเปอร์เซ็นต์ และใครก็ตาม ที่มาชุมนุมกับนปช ใครได้รับค่าจ้าง ก็ขอให้มีอันเป็นไปเช่นเดียวกัน เราอยู่ท่ามกลางเทพเต็มไปหมดนะคนกราบไหว้เต็มไปหมด การมาเรียกร้องของคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ นี่ยกตัวอย่างว่า รถปิกอัพเกือบอีกพันคันที่จะมาถึงเนี่ยนะ จากขอนแก่นเนี่ย เขาออกเงินค่าน้ำมันรถมากันเองนะ นะครับ ในช่วงระหว่างรอว่าผลการเจรจานั้นจะเป็นอย่างไรเนี่ย เพราะฉะนั้นการให้ข่าวที่ลักษณะแบบไอ้สสอชไอ้ศูนย์อับเฉาเนี่ย กับรัฐมนตรีกระทรวงพัฒนาสังคมนั้น เป็นการกระทำที่ทำลายบรรยากาศของการปรองดอง นี่ครับ นี่ไปนะครับไปรษณียบัตร ส่งถึงประชาชนผู้มีชื่อกันนี้ จากศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ในกรมทหารราบที่สิบเอ็ด ข้อความว่าอย่างนี้ครับ ข้อความในไปรษณียบัตรอย่างนี้นะฮะ การเข้าร่วมชุมนุมกับนปช เป็นการกระทำผิดกฎหมายเป็นการใช้สิทธิเสรีภาพเกินขอบเขตไม่ได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญมีความผิดตามพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจะต้องโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งปรับทั้งจำหากผู้ใดมีพฤติกรรมดังกล่าวจะได้รับหมายเรียกหรือหมายหรือหมายจับต่อไปลงชื่อศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน นะครับนี่ส่งไปที่จังหวัดลำปางนะครับ อีกฉบับหนึ่งนะครับส่งมาที่จังหวัด ในกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นอกจากส่ง เอส เอ็ม เอส แล้ว ตัววิ่งโทรทัศน์แล้ว ก็ยังใช้วิธีไปรษณียบัตร เพราะฉะนั้นเวลานี้เนี่ยนะครับ ถ้ารัฐบาลต้องการความปรองดองให้เกิดขึ้นจริงนั้น ก็ควรให้ศอฉ ได้หยุดใช้วิธีการสามัญ ได้หยุด ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม นะครับในศูนย์ประชาบดีเนี่ยนะครับแปลว่าประชาไม่ดีเนี่ย หนึ่ง หนึ่งสามศูนย์ศูนย์พี่น้องคนเสื้อแดงว่างๆช่วยโทรไปบอกเขาหน่อยแล้วกัน ว่า ประชาชนที่เขามาเรียกร้องให้รัฐบาลยุบสภานั้น เขามาด้วยบริสุทธิ์ใจ ถ้าคิดว่าการจ้างคน มาชุมนุมกันได้ ถามว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมพร้อมจะถูกจ้างให้มาตายแบบวันที่สิบเมษายนหรือไม่ จะมีค่าจ้างเท่าไหร่กัน ที่จะมาจ่ายค่าชีวิตของผู้คน แต่ประชาชนเขามาด้วยหัวใจที่รักประชาธิปไตย ยิ่งมีบรรยากาศแบบนี้นะครับยิ่งปรองดองได้ยาก